สวัสดีครับ วันนี้บริษัท PATANA HEAVY MACHINE ขอมารีวิวพลังของรถตักโคมัสุ WA 100 รุ่น 7 นะครับ ถือว่าเป็นรถที่คล่องตัวมากครับ แล้วการออกแบบหัวเก๋งก็กว้างขวางกว่าเดิมนะครับ ระบบเบาะเป็นระบบ Air Suspension นะฮะ สังเกตว่าเวลากระทบกระเทือนเนี่ย คนนั่งจะไม่ได้รับแรงกระแทกอะไรมากมาย เพราะว่าระบบเบาะตัวนี้เนี่ยช่วยซับแรงกระแทกได้ดีมากครับ แล้วเห็นกองแก้วที่อยู่บนฝากระโปรงไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวดักฝุ่นอีก step หนึ่ง รถคันนี้ 99.4 แรงม้า เป็นเครื่อง 4B95 นะฮะ เห็น 4 สูบเทอร์โบอย่างนี้นี่วิ่งพริ้วเลยครับ แรงดี ที่วิ่งพริ้วและแรงดีแบบนี้เพราะว่าได้ระบบเกียร์ hydrostatic ครับ ระบบเกียร์ตัวนี้เนี่ยสามารถเดินหน้าถอยหลังสวนเกียร์ได้ทันทีครับ แล้วมันไม่กินแรงเครื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือว่าประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ก็ประหยัดแน่นอนนะฮะ ที่บอกว่าชิ้นส่วนอะไหล่ประหยัดแน่นอนเนี่ยเพราะว่าในสมัยก่อน WA 100 รุ่น1เนี่ยลงเครื่อง 6 สูบนะครับ แต่รถวิ่งไม่ไปถึงไหนเลย แถมกินน้ำมันชิ้นส่วนอะไหล่เยอะแน่นอน 6 สูบ แต่นี่ 4 สูบ ชิ้นส่วนน้อยกว่า เนี่ยแหละฮะที่ผมหมายถึง รถคันนี้มีระบบ traction control นะฮะ ก็คือการปรับ balance ล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ ให้เวลาดันเนี่ยได้สมดุลที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวเนี้ยล้อจะฟรีข้างหนึ่งยางก็สึกไป นั่นหมายถึงว่าก็เสียเงินค่ายางที่สึกไปฟรีๆ โดยใช่เหตุ ผมว่าเป็น option ที่ดีเลยแหละครับ มาดูครับล้อฟรี 4 ล้อ อันนี้ปิดระบบ traction control เพื่อที่จะให้เห็นว่าแรงดีขนาดไหนนะครับ ต่างกันไปเลยครับ 1.6 คิวหนักๆนะครับ ยกแขนขึ้นแรงๆกระแทกให้มีแรงดีดกลับ สังเกตว่ารถนิ่งสบายๆนะครับ แขนยกสูงอยู่ที่ 3.50 เมตรจากพื้นถึงหัวคว่ำหงายบุ้งกีนะครับ ส่วนด้านหลังถังน้ำมันสังเกตไหมครับว่า slope มากขึ้นกว่ารุ่นเดิมๆ เพราะว่าเขาต้องการว่าเวลาปีนกองแล้วรถก็จะได้ไม่ติดกองครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนามากขึ้นนะครับ จากรุ่นเดิมๆ ยังไงต้องมานะครับ ผมอยู่พระราม 2 กม. 50 สมุทรสาครครับ มาง่ายครับ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มนะครับ ทักมานะครับ ผมมีลิงก์บางลิงก์ที่ทำรายละเอียดมากกว่านี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เพราะว่าเราก็ขายไปอยู่หลายคันแล้วครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆนะครับ ที่รับชมการรีวิวรถตักของเรา ถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยแชร์นะครับ แต่ถ้ากด subscribe และกดกระดิ่งก็จะได้รับข่าวสารจากทางเราเสมอๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ